มาลองทำทำข้อนี้ดูนะ โจทย์ค่อนข้างจะดูเหมือนง่ายมากนะ แต่สำหรับพี่แม็กรู้สึกว่ามันเป็นโจทย์พื้นฐานที่จะเอาไปใช้กับโจทย์ลักษณะเนี้ยที่มันยาวๆเลย หมายความว่าไงครับมันมันมันล้ำกว่า by part ไปนิดนึง มันคือ by part ซ้ำ by part นะ อันนี้คือพี่แม็กลองทำแล้ว แล้วจะลองมาสอนน้องๆ มันเป็นการ by part สองรอบในข้อเดียว ก็คือ by part รอบที่หนึ่งยังติดอยู่ แล้วก็ไป by part อีกรอบหนึ่ง มันถึงจะออกเป็นสอง by part ในในในข้อเดียว แต่เนื่องเนื่องจากฟังก์ชันมันมันเขียนไม่ยาวนะฮะ ฟังก์ชันมันเล็ก มันก็เลยจะเข้าใจง่ายหน่อย แต่จะถ้าไปเจอฟังก์ชันที่มันยาวๆ อย่างพวก cosec สาม เอ็กซ์ อะไรพวกนั้นที่มันยาวๆไปเงี้ยมันจะมันทำให้เรางง เราเขียนงงเอง โอเค งั้นมาลุยกันเลยคอนเซปต์เลยเราจะจำสูตรได้ก็ต่อเมื่อเราเขียนมาบ่อยๆ อินทิเกรต u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ อินทิเกรต v du ฮะ โอเค เอาโจทย์มากำหนด u กับ dv นะครับ เอาโจทย์มากำหนด u กับ dv อ่ะ เริ่มแรกเลย โจทย์ข้อนี้กำหนด u กับ dv ออกมาก่อน u พี่แม็กให้เป็นอะไรดีครับ เป็น x กำลังสองเนาะ เพราะมันสามารถดิฟไปถึงศูนย์ได้ อันนี้ก็จะเวลาเราไปเจอติวเตอร์อื่นเขาจะคิดลักษณะนั้น หรือหรือลองก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร เราลองเลยลองไวๆ โอเค เพราะนั้นที่เหลือก็จะเป็น dv แหละ dv มีค่าเท่า e ยกกำลังลบ x dx ละ ก็ที่เหลือก็จะเป็น dv เท่านั้นเอง เอา u มา diff ใช่ไหมครับแล้ว diff เลยครับ diff u เท่ากับ สอง x dx ใช่ไหมครับ ทีนี้ฝั่งนี้ก็กลายเป็น อินทิเกรต dv เท่ากับ อินทิเกรต e กำลังลบ x dx อินทิเกรต e กำลังลบ x ได้เท่าไหร่ครับ v ลบ e กำลังลบ x ใช่ไหมอ่า มันเกินมาเท่าไหร่ อันนี้เวลาเราซ้อมเนี่ยมันเกินมาลบหนึ่งมันก็จะคูณลบหนึ่ง ถ้าในทำนองเดียวกันอันนี้อันนี้จำนะ จริงๆมันมีวิธีคิดอยู่นะครับ ถ้ามันเกินมา e ยกตัวอย่างครับ คือ e ยกกำลังลบ สอง x นะครับ มันจะเวลา อินทิเกรตมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ สอง e กำลังลบ สอง x อย่างนี้เนี่ยคำตอบมันจะเป็นอย่างนี้ คือการทำให้มันคล่องๆอ่ะ มันก็ดีหน่อยตรงตรงที่เป็นอย่างนี้แหละ โอเค อ่า เดี๋ยวบอกน้องๆดีกว่า ว่าทำไมมันถึงลบมันถึงมาดีกว่า อ่ะ เราอินทิเกรตตรงนี้แยกดีกว่า ไหนๆก็ดูแล้ว ให้คล่องเลย เรากำหนดมันเป็นเรารู้จักแต่ e กำลัง u ใช่ไหมครับ มันต้อง du ใช่ไหม e กำลัง u ได้ e กำลัง u บวก c เนาะ อันนี้คือสูตรทั่วไปของเรา แต่มันพอดีมันเป็น dx u ของเราคือเท่าไหร่ครับ u ของเราคือลบ x นะครับ เรากำหนด u มาเพื่ออะไรครับ มา diff ใช่ไหมอ่ะโทษที โทษที u เท่ากับลบ x du ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ dx เห็นไหม dx ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ du ก็คือแค่สลับกันนะเวลาพี่แม็กแทน dx เข้าไปในตรงเนี้ย ตรงเนี้ย dx แทนเข้าไปตรงนี้ มันก็คือลบ du ใช่ไหม ลบเราก็เอาออกมาข้างหน้าอย่างนี้ มันก็อ่าลบมันก็เลยติดมา มันก็เลยมีลบขึ้นมา โอเค ตรงนี้จะอธิบายไวหน่อย แต่ อี พี แรกๆนะ พี่แม็กสอนสอนไว้อย่างดีเลย อี พี แรกๆ เข้าไปดู อี พี สิบ นิดๆนี่แหละ ลองเข้าไปดูดู โอเค ลุยเลย โอเค ลุยเลย อ่า เดี๋ยวตรงนี้ พี่แม็กลบก่อนดีกว่า เดี๋ยวงงกัน อ่ะ เราได้แล้ว เราได้มาครบแล้ว เราก็แทนสูตรเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ อินทิเกรต x ยกกำลังสอง e กำลัง x อ่ะ dx เลยมีค่าเท่ากับ อันนี้คือโจทย์นะ โจทย์ตรงนี้นะ u x ยกกำลังสอง v คือลบ e ยกกำลัง x อ่ะ e ยกกำลังลบ x นะครับ ลบด้วยอินทิเกรตลบ e กำลังลบ x ใช่ไหมครับ du ก็คือ สอง x dx อันนี้ก็ก็แค่เอา u มาแทนเนาะ ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ ลบ อ่า x กำลังสองคูณ e ยกกำลังลบ x นะครับ อันนี้ลบลบมาเป็นบวก ใช่ไหม ลบคูณลบเป็นบวก สอง สามารถดึงออกมาได้กลายเป็นสอง อินทิเกรตนะครับ x e กำลังลบ x dx เห็นไหมครับ มันไม่ออก มันไม่ออกคืออะไรครับ มันยังเหลืออินทิเกรตอีกพจน์หนึ่งที่มันไม่ออก แล้วก็เอา by parts ตรงเนี้ยครับ ไป by parts ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยคือ by parts ซ้อน by parts เนี่ย อันนี้เรา by parts ครั้งแรก ได้คำตอบมาอย่างนี้ แต่มันยังติดอินทิเกรตอยู่ มันไม่หลุด เราก็เลยเอาตัวเนี้ยครับ ไป by parts อีกรอบหนึ่ง โดยใช้ตัวเนี้ย by parts ได้เท่าไหร่เราก็มาคูณสอง คูณสองเสร็จก็มาบวกตรงนี้ก็จะเป็นคำตอบ มันเป็นขั้นตอนของมันนะนะ ไม่ได้ ไม่ได้วุ่นวายอะไร ท่านั้นเราก็เอาตรงนี้ครับ มาทำ by parts ต่อ ไม่งงเนาะ อ่ะ by parts ครั้งที่สอง โอเค อันนี้ by parts ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ครั้งที่หนึ่งโอเค ต่อไปครั้งที่สอง ครั้งที่สองเนี่ยเราให้ u เป็นอะไรครับ ให้ u เป็น x เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ฝั่งนี้เป็น x ทั้งสองนี้เป็น x ครับ เพราะฉะนั้น dv มีค่าเท่าไหร่ครับ dv ก็เลยมีค่าเป็น e ยกกำลังลบ x dx เหมือนกันเลยใช่ไหม ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันเลย ก็ง่ายฮะ เพราะฉะนั้น du ก็เลยมีค่าเท่ากับ dx ครับ diff diff x ได้ dx ใช่ไหม diff x ได้หนึ่งใช่ไหมทีนี้ อินทิเกรต dv เท่ากับ อินทิเกรต e กำลังลบ x dx เพราะนั้น v ก็เลยมีค่าเท่ากับลบ e กำลังลบ x ใช่ไหมเนี่ยมันเหมือนกันครับ คำตอบก็เหมือนกัน ก็อธิบายได้ครั้งหนึ่งละก็เราก็มาแทนครับ คราวนี้เราก็เขียนต่อครับ ลบ x กำลังสอง e กำลังลบ x บวกด้วยสองคูณอยู่กับนี่ครับสูตรเนี้ย วางตรงนี้ครับ เพราะเราอินทิเกรตตัวเนี้ย เพราะเราใช้ตรงนี้ by part อีกรอบหนึ่งใช่ไหม ก็จะกลายเป็น u คูณ v u คือ x คูณ v คือลบ e กำลังลบ x ลบอยู่กับอินทิเกรต v คือลบ e กำลังลบ x ครับ du ครับก็คือ dx ใช่ไหมฮะ โอเค ก็ทำต่อครับ เป็นลบ x กำลังสอง e กำลังลบ x บวกอยู่กับสองคูณอยู่กับลบ x e กำลังลบ x ลบลบเป็นบวกนะครับ ทีนี้อินทิเกรต e กำลังลบ x ใช่ไหมพี่แม็กดึงลบมานี้แล้วนะ ดึงลบมาตรงนี้มาเป็นบวกแล้วนะ ทีนี้เหลืออินทิเกรต e กำลังลบ x ก็นี่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ e กำลังลบ x นะครับ แล้วก็บวก c เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมเหมือนกัน เหมือนกัน ทีนี้อินทิเกรตก็หลุดละเนี่ยมันหลุดละโอเค ได้เท่าไหร่ครับ ก็เขียนคำตอบเข้าไป ก็จะกลายเป็นลบ x กำลังสอง e กำลังลบ x นะครับ ก็คูณสองกระจายเข้าไปกลายเป็นลบสอง x e กำลังลบ x นะครับ คูณเข้าไปกลายเป็นลบ ลบสองโทษทีครับ ลบสองโอเค ลบสอง e กำลังลบ x บวก c นะฮะ ก็เป็นคำตอบเรียบร้อย เห็นไหมไม่งงใช่ไหม ก็เอาสองเนี่ยคูณกระจายเข้าไปเจอลบมันก็เป็นลบ อ่าไปเจออันนี้ลบ อ่าลบเจอบวกเป็นลบอยู่แล้วลบมาเจอบวกนี่ก็เป็นลบเหมือนเดิม ก็แค่สองคูณกระจายเข้าไป ก็เป็นคำตอบ ฮะมันซ้อนอ่าตัวนี้ ตัวนี้คือ ครั้งแรกใช่ไหมครับ by part ครั้งแรกครับส่วนตัวนี้คือคำตอบของ by part ครั้งที่สอง เท่านั้นเองนะครับเรามีสอง by ทำ by part สองครั้งในข้อเดียว เป็น basic นะ ข้อถัดไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละบางครั้งทำสองรอบก็มีสามรอบก็มีถึงจะได้คำตอบโอเคครับฝึกบ่อยๆแน่นอน